ต้นสาละหรือที่อินเดียเรียกว่าซานคือไม้ในพุทธประวัติที่ปรากฏอยู่ในเหตุการณ์สำคัญสองครั้ง นั่นคือในคราวพระนางสิริมหามายาประสูติเจ้าชายสิทธัตถะ และเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน แต่ปัจจุบันเข้าใจสับสนว่าเป็นต้นไม้ชนิดเดียวกันกับต้นสาละลังกา ที่มีลักษณะเด่นตรงดอกช่อใหญ่ออกมาจากลำต้น ผลเป็นลูกกลมใหญ่คล้ายลูกปืนใหญ่ หากแท้จริงแล้วต้นสาละในพุทธประวัติจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับต้นรัง มีดอกออกตามซอกใบและปลายกิ่ง ผลเป็นเปลือกแข็ง มีปีกรูปใบพาย5ปีกห้อยลง ซึ่งในภาพจิตรกรรมฝาผนังตอนเสด็จปรินิพพานที่วัดบวรนิเวศวิหาร ได้เขียนแสดงลักษณะของต้นและดอกสาละไว้อย่างชัดเจน สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน